รถเสร็จเรียบร้อยนะครับ Honda Civic ได้ถ่ายน้ำมันคอม ได้เปลี่ยนลูกปืน แบบนี้ใช้งานสบายใจครับ วิ่งทางไกลก็สบายใจเรื่องลูกปืนหน้าคัดคอมแอร์ ได้ถ่ายน้ำมันคอม ความร้อนระบบแอร์ก็ไม่สูงนะฮะ ก็รถเสร็จพร้อมใช้งานพร้อมส่งงานครับ จัดการฉีดล้างแผงด้านหน้าให้นะครับ รถ Honda เอาละ ทางนู้นก็จัดการฉีดล้างด้วยนะครับ ในรถแอร์เย็นได้อยู่ สี่จุดแปด องศานะฮะ คอมแอร์ตัดต่อปกติทุกอย่าง ถือว่าเรียบร้อยนะครับ รถ Honda นะครับ Civic แอร์เย็นตัดต่อดีทุกอย่าง รถเข้าซ่อมตอนเลขไมล์ หนึ่งแสน เจ็ดหมื่นห้าร้อยหกสิบแปด กิโลเมตรนะครับ นะครับ ทุกอย่างทำงานปกตินะครับ ชุดอะไรที่เปลี่ยนของรถ อ่า Honda Civic นะครับ อ๋อมีมีรีเลย์ตัวไหมอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อายาเอาเอาส่งส่งให้ใครส่งให้พอสซี่อ่ะพอสซี่ไปไหนอ่ะ อันนี้พิซซ่าเจนนี่มาแล้วค่ะ เอาลุงเก่งรับล่ะลุงเก่งรับก่อนหนักละร้อนด้วยเนาะร้อนด้วยร้อนด้วย อายะ อ่ะเอาไปเก็บก่อนเอาวางกินร้อนๆเลยกินร้อนๆมามามาอ่ะรีเลย์นะครับรีเลย์รีเลย์อ่ะเราคุยกันก่อนค่ะสวัสดีค่ะนี่ อ่ะอ่ะหลบก่อน อ่ะคุยกันต่อ ชุดอะไรนะครับของรถ Honda Civic อ่าที่เปลี่ยนในงานซ่อมครั้งนี้นะฮะ มีรีเลย์ แล้วก็มีมอเตอร์พัดลมแล้วก็มีในส่วนของลูกปืนถอดเปลี่ยนลูกปืนแล้วก็ถ่ายน้ำมันคอมอันนี้เป็นงานแนะนำนะฮะแนะนำเพิ่ม อาการหลักๆคือพัดลมเสียนะฮะมอเตอร์เสีย แล้วก็ความร้อนขึ้นนะฮะแล้วก็รีเลย์เสียด้วย นะก็จัดการ ตามรายการนี้ครับ รถ Honda Civic เข้าเช็คอาการแอร์ไม่เย็นนะครับ รถเข้าเช็คตอนเลขไมล์หนึ่งแสน เจ็ดหมื่น ห้าร้อยหกสิบแปดกิโลเมตรครับ สิบโมงสิบเอ็ดนาทีนะฮะ ลมออกครบ ตอนนี้เจออาการคอมแอร์ไม่ทำงานนะฮะ อ่าเปิดกุญแจหน่อย อ่ะ ก็พัดลมทำงานหนึ่งตัว ตัวนู้นนี่ใบพัดเอียงแล้วนะ ลองขยับลองขยับขยับใบพัดดู อ่า ใบพัดหลุดนะ อ่ะโอเค ครับ ตัวนี้ทำงานตัวเดียว รถกระแทกนะครับ ทำให้ไปเบียด ตัว โครงพัดลมไฟฟ้า นะฮะ ชุด พัดลมนะฮะ เดี๋ยวให้ดูนี่ หลุดเลย นะ หลุดเลยนะฮะอันนี้ นะ กระแทก อ่า แล้วก็ไปเบียด ในส่วนของสายน้ำยาแอร์นะเนี่ย เห็นไหมเบียดสายน้ำยาแอร์ เบียดสายน้ำยาแอร์ เป็นรอยเลยนะบี้เลย นะครับ ก็ได้รับผลกระทบกันนะฮะ ก็ เดี๋ยวถอดเปลี่ยนมอเตอร์พัดลมนะฮะตัวนี้ เดี๋ยวพยายาม จัดทรงนิดนึงอ่าจัดทรงกันก่อนนะฮะ นี่ครับ
รถ Honda Civic นะคะ อันนี้ตัวพัดลมหม้อน้ำนะคะ ตัวใหม่กับตัวเก่านะคะ เดี๋ยวเราจะให้ช่างประกอบนะคะ นะคะ พัดลมของรถตัวอีรถ Honda Civic นะคะ ช่างประกอบเรียบร้อย เดี๋ยวจะได้ประกอบลงรถนะคะ นะคะ ด้านหน้าก็เรียบร้อย ช่างจัดการให้แล้วนะคะ โอเค ประกอบลงรถได้เลย ชุดคลัตช์นะคะ ที่เราไปปาดหน้านะคะ ไปปาดหน้าตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เรียบเลยนะคะ ไปปาดหน้าเจียจานนะคะ แล้วก็เปลี่ยนลูกปืนตัวด้านในนะคะ โอเค จัดการเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะให้ช่างได้ประกอบค่ะ โอเค